สวัสดีครับมาพบกับผมจอห์นสันอีกแล้วนะครับกับที่เดิมๆนะครับใต้น้ำแห่งนี้นะครับผมนะเป็นไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็ on air หลังวันเด็กนะครับเป็นไงบ้างไปเที่ยวไหนกันมานะครับสำหรับใครที่เป็นเด็กก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าไปเที่ยวไหนกันมาพอดีคนแก่อยากรู้ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมสร้างยานแล้วใช่ไหมจาก part ที่แล้วนะฮะวันนี้ก็จะทำตามคอมเมนต์นะครับเราจะไปหาเกาะนะฮะ หลังยานแม่ที่เราตกลงมานะครับ เดี๋ยวจะไปกันนะฮะแต่ตอนนี้ต้องขอเตรียมของเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไปสร้างฐานทัพที่นั่นด้วยนิดนึงนะครับแต่ไม่สร้างใหญ่หรอกนะฮะแค่จะไป สร้างอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ที่นั่นนะครับผมไปถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้วนะครับโอเคไปเลยฮะเรือซีมอสของข้าไป go to the เกาะนะฮะต้องไปหาเกาะนะครับผมที่เอาไว้ป้องกันนะครับถุยคนละเกาะฮะนั่นรอเรือนี่รอลิงเอ้ยไม่มีไม่มี โอ้ไปทั่วเลยเกาะมันไม่มีรอเรือหรือรอลิงโถเอ้ยนะฮะมันคือเกาะนะที่เรียกว่าไอซ์แลนด์นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเลยฮะนี่มุ่งหน้าไปทางหลังยานนะครับ โอเคดูหลังยานไว้นะฮะ ประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคไป ฮะมุ่งหน้าไปครับผม อ่าขับมาสักพักแล้วนะครับไม่รู้ว่าใกล้จะถึงหรือยังนะยังไม่เห็นวี่แววนะฮะดูยานก่อน เออก็น่าจะประมาณแถวแถวนี้หรือเปล่านะฮะเห็นน้องเขาบอกหลังยานเยื้องๆหน่อยๆ โอเคก็ลองลองไปเรื่อยๆดูฮะเดี๋ยวสักพักก็คงเจอครับผม โอ้โหแต่ว่ามันมันลองดำไปลึกๆนี่เหมือนมันจะไม่เห็นอะไรเลยฮะแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้แม่งลึกมากอะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเหนือน้ำดีกว่ามั้ง รู้สึกว่าอยู่ใต้น้ำมันคงไม่เห็นอะไรอะครับ โอเคเพราะว่าเกาะมันน่าจะเห็นจากบนน้ำป่ะ อ่ะลองขึ้นมาดูฮะ จังหวะนี้นะครับถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ขับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละฮะอ่ะ เอ้ย นี่ก็โอ้โหขับผ่านไปดูตามมาตารงตาเรือนะครับโอเคถึงดูตามมาตาเรือก็คงไม่เห็นเกาะเพราะมันต้องดูเกาะทุยนะครับมุกอะไรนะฮะไม่เล่นดีกว่าไหมนะครับ โอเคดูข้างใต้สิ มันมีแบบจะงอยจะงอยอะไรนะฮะ โอ้อะไรสีชมพูชมพูอะฮะ มันเป็นนมของเกาะเหรอ <laughs> นม นะฮะ มันน่าจะทำให้เกาะลอยได้นะครับไอตัวสีชมพูนี่ นะครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปสำรวจบนเกาะกันดีกว่าครับ นี่ไงอยู่ตรงหลังยานพอดีนะฮะตามที่น้องๆเขาบอกเลย นะฮะน้องๆเขาดูมีความรู้นะครับเพราะว่าคงไปดูของเจ้าอื่นมาเยอะแยะนะครับโอเคก็มาดูของเจ้าผมด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าผมเจอไม่เจอนะ <laughs> บอกกันได้นะครับอยากให้ทำอะไรนะฮะผมจะพยายามทำตามนะฮะ สำหรับไอ้เครื่องกรองน้ำก็ไว้ คลิปหน้าละกันนะครับตอนนี้เราก็มาสำรวจบนเกาะดูนะครับ รู้สึกว่าเกาะนี้จะแบบร่มรื่นมากนะฮะมีหงมีเห็ดมีดอกมงดอกไม้ แต่ก็ไม่เห็นทำอะไรได้ฮะ เก็บไม่ได้สักอย่างเหรอ โอ้โห รู้สึกเงียบสงบมากอะฮะ คือแบบน่านอนอยู่ในนี้เลยอะ ผมชอบเสียงแบบธรรมชาติเงี้ย มีนงมีนกร้อง หาฟังได้ยากมากนะครับ แหมในชีวิตจริงเรานี่ถูกตัดไม้ทำลายป่าไปซะเยอะนะฮะ โอเคดูสิ ว่าที่เกาะแห่งนี้จะมีอะไรเสียวๆหรือเปล่า เหมือนกับที่เราเห็นเกาะอกอะไรเงี้ยฮะ ที่มันใกล้จะหลุด <laughs> ไม่ใช่แล้วแม่งคนละอย่างกันละนะฮะ หมายถึงว่าจะมีความอันตรายอะไรอยู่บนเกาะนี้หรือเปล่านะฮะ รู้สึกเพลงเริ่มเราระทึกใจนะครับ โดดไปทางไหนก็โดดไม่ได้ จะข้ามทางไหนได้วะเนี่ย ผมงงมากฮะ เดี๋ยวต้องมีน้องๆมาบอกนะครับว่าเกาะนี้ทำอะไรได้นะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้อีกอยู่ดีฮะ ไม่มีเวลาไปดูคนอื่นอย่างที่บอกนะครับ โอเค โดดขึ้นตรงนี้ได้ อ่า เยส นี่มันเห็ด มีเห็ดพิงค์ครับผม เห็ดสีชมพูกับเห็ดสีม่วง ไม่รู้ล่ะ เก็บไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปโยนทิ้งไว้แถวๆบ้านนะครับ มีอะไรนอกจากเห็ดไหมเนี่ย เกมนี้นี่อะไรกับเห็ดนะครับ <laughs> รู้สึกเห็ดเยอะนะฮะ นี่ก็เห็ดนะฮะ โอ้ รู้สึกว่าอยากเล่นมาริโอกันขึ้นมาทันทีนะฮะ กินเห็ดจะได้ตัวโตๆนะครับ น้องๆที่ดูอยู่ก็ไปหาเห็ดเด็ดนะฮะ กินแล้วก็เดี๋ยวจะพัฒนาร่างเป็นตัวโตๆนะฮะ อย่าเชื่อผมนะครับ ผม ผมล้อเล่น <laughs> นั่นมาริโอนะ อย่างว่าฮะ สังคมเดี๋ยวนี้อะไรก็โทษเกมอะฮะ ขนาดมาริโอกินเห็ดยังมีไม่เห็นมีใครไปกินเห็ดตามเลยใช่ไหม เอาหัวมงหินยังไม่เห็นมีใครเอาหัวมงหินตามเลยนะฮะ เอะอะอะไรโทษเกมอะถ้ามีเกมมาเกี่ยวข้องนะฮะ เฮ้ย พูดแล้วเครียดนะฮะ อย่าไปพูดถึงเลย <laughs> โอเค นี่มันมีอุโมงค์อะไรก็ไม่รู้ฮะ อื้อหือ เดี๋ยวมีอีกทางหนึ่งนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ตกไปที่ตายแน่นะครับ ว้าว มันเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวสักที่หนึ่งอะฮะ ผมเคยเห็นในหนังอะที่มันจะเป็นคล้ายๆถ้ำลงมาฮะ แล้วก็แบบตรงกลางมันจะเป็นแบบที่โดดน้ำเล่นอย่างเงี้ยฮะ เออ เจ๋งดีฮะ แต่นี่ไม่ใช่เวลาท่องเที่ยวฮะ ขึ้นน้ำครับ โอ้โห น้ำตื้นขนาดนี้ยังยังคานยังว่าย <laughs> ว่ายบกเหรอวะเนี่ย แม่งฮาเฉยนะฮะ ตอนขึ้นน้ำแม่ง <laughs> แทบจะคืดคานขึ้นดินนะฮะ โอ้โห โอเค ได้เห็ดมาเยอะแยะนะครับ มีแต่เห็ดเหรอเนี่ย น้องให้ผมมาทำอะไรฮะ น้องบอกนะฮะ น้องอยากให้ผมทำอะไรบนเกาะนี้บอกนะฮะ แต่ก่อนอื่นนี่ผมก็เตรียมของมาไว้สร้างบ้านเล็กน้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติมีข้อมูลอะไรบอกมาเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวจะสร้างบ้านไว้ที่นี่ก่อนละกันนะ ดูจากรอบๆแล้วทัศนียภาพนี่แบบ น่าอยู่ฮะ น่าอยู่ น่าอยู่ เดี๋ยวเราต้องหาตำแหน่งที่เราจะสร้างบ้านอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับทางเดิมดีกว่าฮะผม อ่า ไปดูใต้เกาะมาสักหน่อยนะฮะ ผมเหมือนเห็น เออ เออ ออกมา อะไรวะ ขับชนตัวเองเหรอ โอเค ผมเห็นแร่เนี่ยฮะ เลยมาเก็บนะฮะ มันคือลิเธียม นี่เอง
Welcome aboard, Captain.
โอเค เดี๋ยวลงไปลึกๆดูนะฮะ ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ อยากรู้ว่าใต้เกาะเรามีไอ้ไรนะฮะ เหมือนจะมีอะไรวะ เป็นเหมือนฟองๆเอาละ
Caution, passing safe depth.
เกิดการเตือนภัยอีกแล้วว่า อาจจะถึก damage ได้นะฮะ ถ้าเกิดลงลึกเกินไปนะฮะ อ่ะ ลองลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้โห ยิ่งลึกยิ่งน่าค้นหา โอ้ เอ้าเอาชิบหายแล้ว
Maximum depth reached. Hull damage imminent.
โอ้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 ยานพังฮะ ยานพังฮะ ต้องขึ้นฮะ ต้องขึ้นฮะ โอเค มันน่าจะมีอะไรเสริมแรงยานได้นะ จะได้แบบยานถึกๆ สามารถลงไปลึกได้มากขึ้นหรือเปล่า นะฮะ อาจจะต้องมีชิ้นส่วนหรืออะไรที่เราต้องหา นะครับ โอเค เดี๋ยวทำการซ่อมก่อนเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวยานพังนะฮะ ซ่อมไม่โดนนะ ต้องเข้าใกล้กว่านี้ โอเค นี่ก็ อื้อหือ เสียงชนทีนี้ดัง เวอร์มาก
Welcome aboard, Captain.
ชนเบาๆ โอ้โห ชนดังตุ้มนะฮะ แค่ว่ายน้ำไปชนเอง โอเค เดี๋ยวเราไปไหนกันดี แถวนี้ก็มีแร่ให้เก็บมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทุบกันเลยว่าจะได้แร่อะไรฮะ ก็เป็น copper นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ มีคอร์สปกติ ก็มีของเดิมๆฮะ ปกตินะฮะ แต่อยู่ในความลึกที่มากขึ้นนะฮะ ผมรู้สึกว่าแหล่ง spawn ของนี่มันจะต่างกันปะนะ
Welcome aboard, Captain.
แต่ละที่เหมือนว่าจะบางที่จะ spawn เหล็กเยอะ บางที่ก็จะ spawn gold เยอะ diamond เยอะอะไรเงี้ยฮะ ยูเรเนียมอะไรเงี้ย แตกต่างกันไปนะแต่ละที่ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปดีกว่าฮะ ไปทำการสร้างบ้านกันดีกว่าครับผม มา เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านบนเกาะนี้กันดีกว่าครับผม อ่า เริ่มแรกเลยฮะ เราจะสร้างห้องโถงใหญ่ก่อนนะฮะ อยู่ไหนวะ อ่า นี่แหละ ไป สร้างเลยครับผม เอาวางไว้ตรงไหนดีนะครับ โอเค ต้องบนเกาะนะฮะ บนเกาะแถวแถวริมริมหน่อย อืม ประมาณนี้ฮะ อ้าว แล้วทีนี้ดินมันจะหายไปเนี่ย ต้องลอง ฟ้าบ ปิ้ง นะฮะ โอ้ ขุดดินให้เราพอมาดีมากฮะ แต่ไม่เสียแรงขุดนะฮะ โอเค แล้วก็สร้างอะไรต่อฮะ ทางเข้าครับผม แต่สรุปแล้วมันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ลืมกระจก โอ้โธ่ ต้องกลับบ้านไปเอากระจกนะฮะ สรุปนะฮะ โอ้โห โคตรจะเซ็งนะครับ อุตส่าห์เอาของมานะฮะ โอเค เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปเอากระจกนะครับ แล้วเจอกัน มา ขับขี่มาไกลเหลือเกินนะฮะ กว่าจะถึงบ้านนะฮะ เกิดการกระตุกเล็กน้อย <laughs> ถึงปานกลาง โอเคครับ ถึงบ้านแล้ว อู้ย นานมากไกลมากนะฮะ บอกเลย โอเค อ๋อ อะไรวะ แม่ง โอ้ แค่รีบลงจากยาน ขับยานชนตัวเอง กูจะบ้า โอเค เดี๋ยวเราเอากระจกไปฮะ เอาคอร์สออกมา เดี๋ยวทำเป็นกระจกครับผม จากนั้นเราก็ไปหาของกินมานะครับ แล้วก็มาเติมพลังงานกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้วก็หิวปลามากนะครับ โอเค ทำของกินฮะ เดี๋ยวจะโมโหหิวนะครับ วาร์ปนะครับ โอ้โห มาเร็วไหมฮะ โคตรเร็วนะ เหมือนวาร์ปมาเลยนะครับนะ ที่จริงแม่งเล่นโคตรนานนะ แต่พอไปตัดต่อปุ๊บ เหมือนแป๊บเดียวอะฮะ เหมือนขับแบบ ชิวๆฮะ สั่งได้ดั่งใจมาปุ๊บ มาปั๊บ อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราสร้างไอ้นี้ก่อนนะฮะ ทางเข้าครับผม นะ มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก อยู่ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง แหม ขับยานจนเบลอหาไม่เจอฮะ เดี๋ยววางไว้ตรงไหนดีนะฮะ ทางเข้าเราจะอยู่ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ดีไหม จะดีเหรอ เอา เอา เอาเป็นตรงที่มันยื่นออกมาดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไว้ตรงนี้แหละฮะ ที่มันยื่นออกมา ไฟ ปิ้ง เรียบร้อยฮะ ทางเข้าบ้านเรานะฮะ โอ้ ยังศูนย์ energy อยู่ฮะ ต้องทำพลังงานนะ แหล่งพลังงานนะครับผม นะ ไม่รู้จะมีบ้านหลายหลังไปทำไมฮะ วาร์ปไปวาร์ปมาก็ไม่ได้หรือเปล่านะ แต่เรายังไม่รู้อาจจะมีที่วาร์ปก็ได้ โอเค เดี๋ยวทำอะไรต่อตรงไหนได้อีกนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ และสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำเนี่ยครับ มันก็หนีไม่พ้นเนี่ยนะฮะ Fabricator นะครับผม จะต้องทำไว้ทุกบ้านนะครับ ดังที่เขากล่าวกันว่าจุดประกายความสุขทุกครัวเรือน Fabricator <laughs> เอา Lucky Flame มานะฮะ ขอยืมหน่อย <laughs> แต่ว่าเรายังสร้างไม่ได้นะฮะ เรายังขาดไทเทเนียมนะฮะ ใช้ไปหมดแล้ว สร้างเล่นไปหมดนะฮะ เดี๋ยวต้องลงไปขุดข้างล่างนะครับผม ไป เดี๋ยวไปขุดข้างล่างกันดีกว่า นะฮะ ดำดิ่งทะลุสะดือโลกบีนะ โอ้โห ค่อนข้างเร็วกันทีเดียวนะ เรือดำน้ำเรา นะฮะ โอ้โห มาขุดกันดีกว่าครับผม จัดไป เป้ง copper เป้ง อ่า ไทเทเนียม ใช่เลยฮะ ขุดเผื่อๆไปด้วยฮะ เผื่อทำอย่างอื่นด้วยนะครับผม ไป ขุดๆไปฮะ ฟ้าบ อืม ตรงนั้นมันเหมือนมีคล้ายๆถ้ำนะฮะ ต้องไปดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าข้างล่างนั้นมันมีอะไร นะฮะ โอเค ค่อยๆไปฮะ ว้าว มีอะไรเรืองแสงเรืองแสงอยู่ด้วยท่านผู้ชม มันคืออะไรอะ ปะการังอะไรฮะ เข้าไปใกล้ได้หรือเปล่า นะฮะ ต้องลองเข้าไปเสี่ยงดูนะครับ โอเค เก็บพวกไอ้นี่ก่อน เอาของเต็มเฉย นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เข้าไปดูเลยดีกว่าครับ มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห มันสีเหลือง สีสันสดใส นะฮะ แต่มันไม่กัดเราไม่มีอะไรฮะ เป็นแค่ปะการังตกแต่งฉาก
Emergency. Ten seconds of oxygen remaining.
แหมเอาซะกู ตื่นเต้น โอเค ขึ้นดีกว่าฮะ ไปทำต่อฮะผม ทำบ้าน มา พบค่ำแล้วนะฮะ ถึงตอนกลางคืนแล้วนะฮะ เรายังขาดพลังงานนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำโซลาร์เซลล์ นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังศูนย์พลังงานอยู่อย่างที่คนได้เห็นนะครับ โอเค โซลาร์เซลล์ เราจะต้องไปทำข้างนอกครับผม ผมว่าจะติดไว้ เอ่อ สักใกล้ๆเขาเนี่ยฮะ ใกล้ๆเนินนะครับ ถ้าจะสวยดีนะฮะ เดี๋ยวลองติดดูเลยนะ แถวนี้นะฮะ นี่แหละ ใช่ มันใช่ เอาหาย นี่แหละครับ ใช่เลยครับผม ตรงนี้แหละงดงามนะครับเหมือนเป็นที่สังเคราะห์แสงไงเออเราต้องติดไว้ที่สูงๆถูกป่ะ นะฮะไปติดกับพื้นก็ไม่ใช่ฮะ
Power restored. All primary systems online.
อ่ะ ใกล้ๆกันอีกสักอันนึงฮะ เอาหายอีกแล้วอืมอ่า เอาหมด อุ้ยทำอะไรไม่ได้ดั่งใจสักอย่างนะฮะทำไมหมดเร็ว นะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราก็มี energy พอที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้แล้ว โอเคเรียบร้อยฮะมี energy ใช้แล้วเย้มาแล้วก็ทำไอ้นี่ไว้ด้วยฮะเขาเรียกว่าอะไร beacon เหรออ่านถูกปะวะนะฮะมันจะเป็นเหมือนสัญญาณนะฮะแจ้งเตือนว่าเกาะอยู่ตรงนี้นะเราจะได้เห็นจากไกลๆไง นะครับเดี๋ยวเราออกมาใช้ นะครับแต่ต้องไปปล่อยที่น้ำมั้งรู้สึกนะฮะเดี๋ยวออกไปปล่อยข้างนอกครับผม อ่ามาเดี๋ยวลองปล่อยดูเลยฮะออกไปเลยเจ้า beacon ข้าเลือกเจ้านั่นมันโปเกมอนนะฮะไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่เลือกโอเค นี่ทีนี้มันก็จะมีสัญญาณบอกเรานะฮะว่า ตรงนี้แหละมันคือเกาะนะฮะเราจะได้กลับมาถูกนะครับผมโดยไม่ต้องแบบมั่วๆตัวๆนะฮะ ตอนนี้กลับบ้านนะกลับบ้านเก่าตอนนี้เราอยู่ในเขตหนองยาแดงนะครับ <laughs> นี่เรียกว่าเขตหนองยาแดงดีกว่ามันดูแบบว่าไทยๆดี <laughs> ไทยๆแบบบ้านนอกบ้านนอกดีนะฮะโอเคมีปลากัดอยู่แถวนั้นนะ เอาละฮะเราจะท้าทายมันฮะเราจะลงไปเก็บของนะฮะซึ่งไปลุยครับผมนะอย่าไปกลัวดิครับมาเก็บชะฟิงรีบเข้าดิครับรออะไรเออมาแล้วมามาทำอะไรได้แค่ตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> แค่ชนตุบๆฮะฮะโอเคไปดีกว่าเราไป นะฮะรู้สึกสะใจนะฮะได้ทำการท้าทายว้านี่มันถ้ำหอยใหญ่ที่เราเคยมาขุดแร่กันนี่นะนะฮะรู้สึกว่า มันน่าจะมีเศษแร่ที่เราขุดไว้เยอะแยะนะครับเพราะผมโยนทิ้งตอนแรกแม่งหานี่ไม่เจอไงกล่องเก็บของโอเค นะฮะแร่ฟรีเก็บสบายเอาของเต็มอีกเวน นะฮะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปเก็บของแล้วค่อยกลับมาเก็บนะฮะ โอ้แร่เยอะแยะนะฮะดูจากที่พื้น <laughs> หาที่เก็บของไม่เจอฮะโอ้โหดีนะมีน้องเบนบอกนะครับผมโอเคกลับบ้านไปเก็บของก่อนครับมากลับมาบ้านฮะเราว่าเราได้ของมาคุ้มค่ามากนะฮะโอ้ทั้งลงทั้งแร่นู่นนี่นั่นนะฮะโอ้โหเต็มตัวไปหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บไปฮะไทเทเนียมก็จะอยู่ เอาเอาผิดกล่องนะฮะกล่องนี้มันต้องเป็นแร่พวกหายากครับผมโอเคเดี๋ยวเลือกใส่เข้าไปฮะพวกไดมง diamond mercury อะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นแร่ที่แบบ advance หน่อยนะฮะที่เราต้องไปหาไกลๆนะครับผมโอเคเก็บไปฮะตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเขตหนองยะแดงอีกแล้วนะครับผม อ้าว ชิบหายแล้วแบตเตอรี่หมดนะฮะโอเคเดี๋ยวใส่เพิ่มฮะ ฟ้าบ
Welcome aboard, Captain.
โอเค เรียบร้อยฮะไป ไปลุยกันต่อฮะสำรวจโลกนะครับ โอ้ยอันนี้มันมีอุโมงค์อะไรเนี่ยนะครับโอ้ยอย่างลึกฮะ เอาละฮะจังหวะนี้ต้องลงไปฮะ
Passing safe depth.
เย็ดมีเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยคล้ายๆแมงกะพรุนเหรอ ปลาอะไรก็ไม่รู้อะฮะมันดูแบบนั่นแหละอ่ะเรียกว่าตัวก้างแล้วกันนะฮะปลาก้างนะฮะ ลงไปฮะ ผ่านตรงนี้ไปจะเป็นอะไรฮะ เย็ดนี่มันเมืองเห็ดม่วงเหรอเนี่ย โคตรเท่ มันรู้สึกม่วงๆแล้วก็มีแร่นะฮะให้เก็บหลายที่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮะ ว่าในนี้มันจะ drop แร่อะไรเยอะนะฮะ ปั๊บปรากฏว่าเป็นลิเธียมนะฮะ อุ้ยมีแบบหนอนๆด้วยอ่ะ อ่าได้โกนะฮะแถวนี้มีลิเธียมกับโก นะครับโอเคลองอีกสักก้อนหนึ่งฮะดูซิว่าเราจะได้อะไร ปั๊บปั๊บปั๊บ
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
ลิเธียมอีกแล้วนะครับ โอเคกลับยานฮะไปสำรวจดูอีกสักหน่อยหนึ่ง
Welcome aboard, Captain.
นะฮะ เหมือนมันเป็นหนอนอะไรก็ไม่รู้ฮะดูขยึกขยีนะฮะน่ากลัว นะฮะเดี๋ยวต้องมาต่อสู้กับมันนะฮะเราจะมาต่อสู้กับมัน โอ๊ย วัดชนอะไรวะ นะฮะรู้สึกจะขับชนเองนะ <laughs> ไม่มีใบขับขี่นะฮะไม่มีใบขับขี่ยานดำน้ำนะฮะ โอเค มาถึงนี่ก็ต้องมาขุดลงขุดแร่ฮะ อีหนอนพวกนี้นี่อย่าเข้าใกล้มันดีกว่ามันดูน่ากลัวนะฮะไอ้พวกนี้คงไม่เป็นไรฮะ คงเป็นแบบปลาก้าง ปัญญาอ่อนนะฮะอย่าไปกลัวมันนะฮะ <laughs> กลัวหนอนดีกว่าโอเคขุดแร่ไปฮะ โอเคแถวนี้เป็นแหล่ง spawn ลิเธียมนะฮะกับโกนั่นเองนะเก็บปลาไว้กินด้วยนะฮะเผื่อกลับบ้านไปได้กินปลาใหม่ๆบ้างอะไรบ้าง โอเคค่อยๆไปฮะหวังว่ามันคงจะไม่ทำอะไรเราอ่าไม่ทำอะไรเราจริงๆนะฮะ โอเคขุด ปั๊บ หน้าโก
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
โอเคเราจะจำไว้นะฮะว่าแถวนี้นะครับจะ drop gold กับลิเธียมนั่นเอง โอเคเดี๋ยวกลับยานก่อนฮะ อ้าวนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยหนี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 ไอ้นี่เปล่าวะที่น้องเขาคอมเมนต์ว่าเป็นมังกรอะไรอ่ะโอ้โหคำรามอย่างอย่างดังฮะ น่าจะใช่นะครับโอ้โหกูนี่ไม่หันหลังกลับไปมองเลยฮะ โอ้ยนั่นไงน่ะหางมันน่ะโอ้โหแม่งตัวโคตรใหญ่อะนี่คือจะให้ผมมาฆ่ามันใช่ไหมเนี่ยรอทำ missile ได้ก่อนนะฮะตอนนี้นี่ <laughs> แค่แค่ผ่านก็พอแล้วนะฮะขอยังไม่ต่อกรกับพวกมันนะครับ โอเค <laughs> อย่างน้อยก็ได้เจอนะสัตว์ประหลาดนะฮะพอดีหยุดอัดไปแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เลยอ้าวอ๋อรังสี โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้านะฮะเดี๋ยว part หน้าเราจะทำชุดเกราะรังสีเดี๋ยวเรามาสำรวจนะฮะเดี๋ยวแถวยานดีกว่านะฮะมีน้องบอกให้เข้าไปซ่อมยานนะฮะเดี๋ยวเราจะซ่อมยานแม่ด้วยนะครับโอเคเอาไว้ part หน้านะครับผม อ่าตอนนี้อยู่ที่หนองยะแดงแล้วนะครับนะรู้สึกว่าแถวหนองยะแดงเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไร drop นะฮะ silver เยอะนะครับผมซึ่งเราต้องการ silver ที่จะไป craft อ่า benchwork นะครับซึ่งผมได้ทำอ่าการ analyze เป็นที่เรียบร้อยแล้วอู้ อู้
Welcome aboard, Captain.
โอ้โห พวกปลารอบกัดชนนะชนหมันไส้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ขับนี่ไม่เคยไม่เคยจะพ้นดินนะครับโอเคอะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะมันไปยังโอเคมันมันน่าจะไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวลงไปขุดแร่ต่อนะครับแถวนี้นี่เงิน drop เยอะจริงๆนะฮะ ฟ้าบ ไทเทเนียม ฟ้าบอ่า silver ore นะฮะ นะก็ทำการขุดไปเรื่อยฮะขุดเงินขุดทองนะฮะ <laughs> รู้สึกเกมนี้เนี่ยต้องหาทรัพยากรเยอะแยะนะฮะโอเคแล้วแถวนี้แม่งขุดยากมากอะไอ้หญ้าแดงๆนี่ชอบแบบขวางทางนะฮะ โอเค ได้อีกแล้ว
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
อ่ะรีบกลับไป อ้าวเมื่อกี้เนี่ยที่ใส่ missile หรือเปล่านะฮะหรือเป็นที่ใส่ของวะนะเดี๋ยวต้องลองนะฮะตอนนี้อย่าพึ่งฮะขอเก็บแร่ก่อนนะฮะอ่ะน่าจะพอได้แร่มาเยอะพอสมควรแล้วฮะตอนนี้เราก็กลับบ้านเรานะฮะโอเคจอดเรือไว้ฮะ เข้าฮะหาทางเข้า <laughs> ทางเข้าบ้านนี่ก็ต้องอ้อมโลกจริง โอเค มาได้ชิ้นส่วนอันไลท์มาฮะอยู่พอสมควรนะใส่เข้าไปครับผมเผื่อเรา part หน้าเราจะได้มา craft เพิ่มนะฮะอ่ะใส่เข้าไปฮะอันอะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเค อ่ะเก็บของกันดีกว่าครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตู้ล็อกเกอร์เราจะไม่พอนะฮะรู้สึกว่าแร่หายากเราเริ่มเยอะนะฮะเพราะเราไปที่ไกลมาก นะฮะพวกนี้ก็เป็นแร่กระจองงองอยนะฮะเก็บเข้าไปครับผม โอเคไทเทเนียมเก็บให้เรียบร้อย อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการ craft นะฮะผมจะทับ bench work นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับโอ้โหพอเปิดมาเนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าโอ้โหมีอุปกรณ์เพิ่มหลายอย่างนะฮะ thermal pants นะครับ มี moon pool นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับผมซึ่งไอ้ moon pool นี่ก็ยังไม่รู้นะว่าใช้ทำอะไรนะมีหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาซึ่งยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะฮะเดี๋ยวต้องมาอ่านดูใน part หน้านะครับตอนนี้ก็ขอผ่านๆก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยฮะส่วนที่เราจะทำก็คือ workbench นะครับผม นะก็ต้องใช้ของตามนี้แหละฮะ ดังนั้นเราก็เอาของมาทำเลยครับผม มาทำกันเลยฮะ ฟ้าบครับผมต้องทำนี่ฮะ wiring kit นะครับผม แล้วก็ยังเหลือน่าจะเป็น computer chip นะฮะที่เรายังไม่ได้ทำดังนั้นก็อย่ามัวรอช้าครับทำเลยครับผม computer chip อ้าวยังขาดของนะฮะ ขาดไอ้นี่อีกแล้วนะฮะ <laughs> เป็นของประจำที่เราต้องมาฟันก่อนทำตลอดนะครับโอเคไปกลับไปทำได้แล้วฮะ ฟ้าบมารีบทำเลยฮะผม computer chip ฟ้าบไม่ใช่ฮะตรงไหนฮะตรงตรง resource นะลืมทุกทีนะครับโอเคได้มาแล้วครับ computer chip อ่าทีนี้กองก็ครบแล้วแล้วเราก็เตรียมวางได้เลยครับผมมา workbench นะฮะดูซิว่าจะ craft อะไรได้เพิ่มหรือเปล่านะฮะวางตรงไหนดี นะฮะอ่ะตรงนี้ละกันนะครับ ฟ้าบปู ได้มาแล้ว นี่สามารถทำ Survivor Knife ได้นะฮะ อ๋อ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะฮะ ทำดาบได้ดีขึ้นได้นะครับ อ่า ทำได้หลายอย่างนะฮะ เหมือนแบบเอามาปรับปรุงของให้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคีบหรือว่าถังออกซิเจนนะฮะ โอเค สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ สวัสดีครับ